มีใครรู้เรื่องราวสุดหลอนของชายคนนี้กันบ้างไหมครับ เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นจริงและน่ากลัวมากๆ มาฟังกัน ในวันที่ 3 สิงหาคม ปี 2548 ที่ประเทศเกาหลีใต้ เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตในบ้านพักของตัวเอง คือนาย Lee Seung Seop โดยทราบภายหลังจากกลุ่มเพื่อนร่วมงานของเขาว่า ในวันศุกร์แม่ของนายลีได้ขอร้องให้พวกเขาช่วยกันออกตามหาลูกชายของเธอ เนื่องจากเขาไม่ได้กลับบ้านตั้งแต่วันพุธแล้ว ต่อมาเมื่อเพื่อนๆได้ช่วยกันออกตามหาเพียงไม่นาน ก็ได้พบกับนายลีอยู่ที่ร้านเกม พวกเขาจึงได้รีบขอร้องให้นายลีเลิกเล่นเกมชื่อดังอย่าง StarCraft ทันที เพราะนายลีได้ทำการเล่นเกมเกมนี้ตั้งแต่วันพุธจนถึงเย็นวันศุกร์หรือประมาณ 50 ชั่วโมงติดต่อกัน โดยแทบจะไม่ได้กินข้าวหรือน้ำเลย มีแต่ลุกเฉพาะตอนไปเข้าห้องน้ำเท่านั้น หลังจากที่พวกเขาทำสำเร็จจนสามารถลากนายลีออกมาจากร้านเกม และพากลับส่งถึงบ้านได้ แต่ทันใดนั้นไม่นานนายลีก็ได้ฟุบลงที่โต๊ะก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งทางโรงพยาบาลได้สรุปว่าสาเหตุการตายของนายลีนั้น คือภาวะหัวใจล้มเหลว ที่เกิดจากความอ่อนเพลียและร่างกายขาดน้ำเกินไป และต้องบอกทุกคนด้วยนะครับว่าจริง ๆ แล้วข่าวนี้เป็นที่โด่งดังและน่าเศร้าเป็นอย่างมาก ในประเทศเกาหลีใต้ เพราะก่อนหน้านั้นนาย Lee Seung Seop ได้ทำการลาออกจากงาน พร้อมกับบอกเลิกกับแฟนสาวของเขา เพื่อที่จะมาจริงจังและตั้งใจในอาชีพการเล่นเกมเกมนี้ครับ